เพชรแท้กับเพชรแลปราคาต่างกัน ซื้อให้เป็นจะได้ไม่โดนหลอก แล้วจะเช็คแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ก็เป็นแหวนนะครับที่ทำเสร็จนะครับ พร้อมที่จะส่งลูกค้า เราต้องมีการเช็คก่อนนะครับ ด้วยเครื่องเช็ค CVD นะครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ ก่อนรับสินค้าว่าลูกค้าได้เพชรแท้นะครับ
ไป
ไม่ปน CVD HPHT หรือเพชร lab grown นะครับโดยใช้เครื่องเพชรตัวนี้นะครับ
โดย
ในการเช็คเพชรนะครับ ใส่แหวนแล้วก็เอาเข้าเครื่อง แล้วก็กดรอฟังผลในการเช็ค เครื่องนี้จะใช้การสแกนนะครับ โดยใช้แสง long wave short wave ในการในเนื้อและการหักเหแสงนะครับ
หา
โดยจะแยกไอเพชรแลบหรือว่าเพชร CVD นะครับ แล้วก็ HPHT ได้นะครับ แล้วก็ moissanite กันนะครับ
ได้เช่น
แต่หลักๆก็คือจะแยก CVD กับ HPHT นะครับ หรือว่าเพชรแลบนั่นเองนะครับเพชร
หรือว่า
lab grown นั่นเองนะครับ โดยใช้เครื่องนี้แยกจะแยกโดยการถ้าขึ้นเป็น natural นะครับ จะขึ้นเป็นตัวสีฟ้า แล้วก็ถ้าเป็นตัวพวก HPHT นะครับ จะขึ้นสีแดง แล้วถ้า CVD ก็ขึ้นด้านล่างนี่นะครับ ส่วนมากจะเจอสีเขียวนะครับ เขียวส้มชมพูนะครับ อันนี้เราก็มารอลุ้นผล อันนี้ผลออกแล้วนะครับ ผลอันนี้ก็คือเป็นเพชรแท้นะครับ จะขึ้นสีฟ้านี่นะครับ ตามที่ได้บอกข้างต้นนะครับ ขึ้นสีฟ้าทุกเม็ดเลยนะครับ นี่ซูมใกล้ๆชัดๆให้เห็นนะครับ นี่ครับ natural นะครับ เป็น diamond นะครับ เพชรแท้ธรรมชาติทุกเม็ด สีจะอย่างนี้เลยครับ ซูมใกล้ๆชัดๆให้เห็นเลยนะครับ ว่าเป็นเพชรแท้ทุกเม็ดนะครับ ไม่มี HPHT ปนเลยนะครับ สแกนครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ โดยด้านบนด้านล่างนี่นะครับ เป็นเพชรแท้หมด ด้านซ้ายสุดนี่ที่เห็นในจอนะครับ HPHT ไม่มีนะครับ สรุปได้ว่าซื้อวงนี้ไปสบายใจนะครับ อันนี้เป็นเพชรแท้ชัวร์นะครับ1,000,000% สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ
ก็
ที่ชื่นชอบเพชรนะครับ รู้ว่าอยากได้แหวนเพชรก็สามารถติดต่อสอบถามนัดได้นะครับ ที่ @Silom Jewelry ด้านล่างนี้เลยนะครับเพชรก็คือเพชรนะครับ
ยังไง
ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการดีๆมีคุณภาพเพื่อให้เพื่อนๆได้ติดตามกันต่อไปนะครับ
ทำคลิปดีๆ
วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย